สวัสดีสวัสดีครับก่อนสวัสดีเร้วนานปลาลุงวัเห็นทามหาแล้วปลาลุงวัเห็นบางงามเลยทามหาบางงามเลยขี้เถาะบางงามแล้วไอางงาว้ซีเป็นขินห้หถามือนเดียวกันวันทันเห็นอะไรจนสิเพนต่นสิสิบเอ็ดโมงจะยิ่งพาเพิ่นไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ยพี่น้องฟังเมียเด็กคมพี่แมี แม่มาหาเห็ดอุ้มลูกไปไปซองมือเห็ดเพาะนี่สที่าให้พี่น้องฟังสบายดีอีกรอบหนึ่งเล่าให้ฟังพี่น้องอุ้มเพิ่นไปหาเห็ดหมู่ว้านเป็นเห็ดเอาไดรรับมาอยากนอนแต่ไหนแลยค่าอุ้มไปหูอยู่กันซองแม่ลูกอยู่เที่ยงหน้านอะไรพ,พี่น้องกำลังเพิ่นตื่นป้อนเขาเพิ่นอุ้มไปให้เห็ดเพิ่นรับมา แม่ก็ลังวันสิดทายคลิปให้พี่น้องเบิรงพอดีว่าเห็นเห็ดพอดีเลยเห็ดกับร้ายปันได้ดอกเห็นนักกัจักแร้บุได้หาดีเพราะว่ะพอพออุ้มลูกไปนั่งเก็บเพชรเพาะเพิ่นผัดทั้งนี้ผัดลับเลยก็เลยพาเพิ่นมานอนนอนก็ห้างกระตื่นพอตื่นแต่เศร้าเศร้านี่เพิ่นตื่นแต่เศร้าหกโมงก็กระตื่นแต่กะพอสิบโมง ก็นอนต่อนี่นอนประมาณชั่วโมงหรือคงชั่วโมงก็ตื่นอีกแล้วสวัสดีครับก่อนโอมยัง,งนนะอ่ะนะหืึท้องเหี่ยวแล้วนี่เบิง่งแม่เบิ่งแนะ่ท้องเหี่ยวแล้วฟุงปุงฟุง,งเหี่ยวแล้วเหยียดแขงเหยียดขาขัดขายิ้มหวานให้ป้าให้ลูกบ้างก่อน,นจะกินขา้าวยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ยี้มั่นกันได้แขวนนะแขวเหลี่ยมใหญ่ได้หนิเหลี่ยมใหญ่ได้หนิได้บังดูแขวนนะแม่์ไม่สี่ออกยิ้มว่าได้พี่น้องเอ้ยแขวเพื่อนันเริ่มขาวๆแล้วนี่นี่ข้างขางหรือทางไหนอะไรนี่ว่าในที่ขาวๆที่ทางลุ่มปลเริ่มอยากออกอีกจะได้หนิเห็นด้อยใกล้ๆแขวเต็มปากแล้วปีหนึ่งหรือเปล่าก็บเจ็ดเตือนกับสามมืออะไรเปล่พี่น้องประมาณนี้ เ,เตือนแล้วยิ้วเข่าแล้วมามามบอไปบอกไปหาเห็ดอีกบอไปได้รับมาหูผอง้าม,มหูตอนอีเมลท่องของข้ามนะพามขํ้าม,มไปหาแต่เห็ดแล้อแถวโคกแถวป่าท่องไงก่อนี้ยังพาไปไปหาล้อหาเห็ด,หหดปุ๋วมานตลอดื้อนี้นก,กินข้าวกับแกงเห็ดแกงเห็ดพึ่งเห็ดละงกดอกนึงพอเราได้มา พี่น้องมาป้อนขขาวเพื่อนกันพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมสิกินหรือยังพร้อมแล้ว่าสูตรนี้ฉีอล,ลองป้อนนั่งเบิ่งว่าเพื่อนสิมีอาการแน่เลยพี่น้องท,ท,ท,ทุกๆเชื้อนั่นมีแต่ป้อนนั่นใส่ขา,ใส,าใส่แข้งอะไรพี่น้องเลยโอู้หูข้อปุ้งๆอะไรทั้งท้ายอยากเลยมากมากมากเขามากเขามากเลยวะนี่นี่ปลาลุ่มเขาเพื่อนกับสิมีอันแครอท ฟักทองแล้วก็บใบตำดึงแล้วก็กับตับตับหมูยังทันเด่นเอาไข่แดงพพเพราะว่าวันน้ต้องไปซื้อไข่แดงสดๆจากห่านสีเขียวสักก่อนยังพันเดิไปซื้อยังดำนาอยู่เาได้คนได้ไปยังสีต้มบสใส่ไข่แดงนะสวัสดีครับสวัสดีครับ,บครับผม น่ามามาด้วยถ้าบวงมาเด้วยแบบแหนบบวมไปทาไปไหวซ้ายนี่ก็ได้แหนบบวมหลางฝ่ายซ้ายเนาะเฮ้ยยูจู้ชอบหาแม่ไปไหวซ้ายบวมขึ้นมาขึ้นมาขึ้นด้านล่างลงหลังฮะไปซ้ายเอ้ย มาเว้นด้วยมาเว้มด้วยพี่น้เจขอติฟ้าไใช่มีกันเดียวก็มาเว้ยไปหาจลดพพุดพุดพุพคเน่ยใน่ะคือรอใช่ไหมงนถึขาวไปสบายดีรอบมึงด้วพี่น้องมาดิมาดีเดี๋ยนีมาดิมาดีไปรล กินแ่กินแก่นายจะกินข้าวให้ฟ้าดงเบิงเลยอะเหมือนคนคนเลยเป็นเนโอ้ยหางบกคักไบวง็ไปแต่พอน้ำมาเรมทำกระเป็นนคนละเลยเห็นแล้วไหมไหมไ่ไปไปไมู่้แม็กไม่นต้องมันเช็คก่ เอาปะได้ปเได้ไแชชดแชบยอแบเยอะยอเป็นหนาจ้าแบบไปแฉบพอนี้แฉบยอ เอาได้อะนนำสพาดสติกได้พี่น้องอันนี้นะฮะมมาองเงนเกลีน้ำตอสิบตอมเนเก้ี่ยนผ้าใชไหมฮุ่นหุ่นด้านปลยี่มมาจะกินงอาบอกว่าสกินเบิร์บลุกนไหนจะไป แค่แค่แคไม่เห็นก็อ่ะไม่เน่บ่หันหนไปโอบลุกยิ้งเข่าก็ลุกที่นบบ อ้ามอ้ามเขื่อนอ่ะอ้ามอ้าม้ยชิ้นนี้เปนวันกิดคคุณพี่น้องเลยวันคล้ายเลยนงชิ้นแล้วหละไปดูว่า เอเอาเอามา้ยม <Cornell. S 2> ่ไปถนัดที่กรบวงอันเสนบวพก่อนงเขียงนีจะเอาไปไว้ข้างในเนาะ ตั้งคำนะเพดีนอนว่าะไรป่อนเขาเพป็นต้นแรงด้แล้วพอด้เป็นคนล่างกันอเป็คนล่างนะทีเห็นจ๊กบอลว่าลื่นค้ามใช่ไหมงินเป็นต๊ตารางที่โด่ิทกูโกาไปขาดเิงจะเห็นแมามา,มา,มา บปูปาลุ่งพ้าว่าแซบบอกหลไรไไรขินขาวแซบบ่แซบบ่แม่เห็นจิงเกิก่อนขาวคอยก่อนมะมุ้งม่ำม่ำไป่ดอ๋อวเฮ้ย้

เดือนแห่งวันไม่เชื่อตั้งแ

ได้ค่ะ no. ไม่เห็นนะอนนั้นพวแม่เล้วเห็นอ่าอย่าเหตอันนี้คุณทำนะนั่นตกมาเป็นสาวันนอลูอ่ะ,อะ อ้าออาลูกแมงวัน네กินเบ็ดได้ไหมกินกินเบ็ดแค่ของอะไรกินอะไรเน่ยเห็ดเดกินอะไรเน่นอาระ nè nè, đây, cặc cặc, um, cặc, hehehe, tào lao vậy hả mày? cặc, mày อร่อย <c oughs> อร่อยแซ่บแซ่บล้แซ่บล้ัวยากัดบวด้ลูกแดแเนี่มดนยังมอเนี่มดยรานคนได้แมงวันอ่ะกีบน้องเลยกินมนุษย์มนาอะไรมันเกินแมงวันเลยโมไดิาน่มนุยัง

เลยนมมาพัดกระตุกๆตกน้ำปุ๊บเลยแมงวันเลยมันสิดคือเราก็ไดีเหย่อะไรแมงวันเลยนำพาเสือโลก ้เทีเ่ค่ะบรรยากาศในพียนี้สนิทและพี่น้องเอง้ยสปอนคนอิงดูต่อไปขอบคุณอะไรเด้อพี่น้องที่ข้ามาเบิ่งมาส้มสบายดี